สวัสดีค่ะ ความรักแบบใดที่กำลังจะเข้ามาหาคุณแบบกระทันหัน ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวม ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ มาดูนะคะว่ามีราศีหรือว่าลัคนาใดบ้างที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นคุณหรือเขาได้นะคะ เป็นการดูโดยรวม ขออนุญาตดูนะคะ นักษัตรชวด นักษัตรจอ นักษัตรระกา นักษัตรมะโรง นักษัตรวอก นักษัตรฉลู นักษัตรแมว คุณหรือเขาอาจจะเลี้ยงแมวได้นะคะ นักษัตรมะเสง นักษัตรขาน นักษัตรกระต่าย นักษัตรมะเมีย นักษัตรกุล น่าจะครบ 12 นักษัตรแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นพลังงานทุกท่านนะที่เข้ามาเห็น นักษัตรมังกร ราศีมังกรนะคะ มาดูนะคะว่า ความรักแบบใดที่จะเข้ามาหาคุณแบบกระทันหันนะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ Two of Pentacles The World นะคะ Four of Swords 8 ไม้นะคะ Temperance นะคะ คนที่ความรักนะคะที่จะเข้ามาหาคุณแบบกระทันหันนะคะ เป็นความรักที่เคยอยู่ในชีวิตของคุณมาแล้วนะคะ เขาจะกลับเข้ามาวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกนะคะ เป็นคนที่รู้จักกันทางช่องทางออนไลน์ได้นะคะ The World นะคะ หรือว่าเขาอาจจะเป็นต่างชาติต่างศาสนากับคุณได้นะคะ อยู่ไกลกันมีระยะห่างด้านระยะทางนะคะ เขา คนนี้อาจจะหยุดนิ่งความสัมพันธ์กับคุณไปแล้วนะคะ มี4ดาบเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าในช่วงเวลานี้นะคะ เขาอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่รูปร่างดีนะคะ สูงนะคะ หน้าตาดีนะคะ ผิวออกจะเป็นสีแบบนี้นิดนึงนะคะ เขาคิดแล้วนะคะว่าคิดมาอย่างดีนะ อาจจะคิดวนไปวนมาเรื่องของคุณอยู่นานแล้วก็ได้นะคะ ในความรู้สึกของเขา เหมือนว่าช่วงเวลาที่คุณและเขาได้นิ่งเงียบกันไปนะ เขาได้เข้าใจความรู้สึกของตัวเองนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ คุณเป็นเหมือน The World ของเขา คุณอาจจะทำให้เขาได้เห็นมุมมองหลายๆด้านนะคะ ทำให้เขาได้มี mindset ใหม่ๆในชีวิต และเมื่อเขาได้อยู่กับตัวเอง เขาได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะ ทำให้เขารู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ ตอนนี้เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วนะคะ อาจจะเข้ามาแบบกระทันหันนะคะ 8ไม้นะคะ4ถ้วย 10เหรียญ 10ดาบ Wheel of Fortune นะคะ 8ไม้นะคะ ใบที่2ค่ะ 8ไม้ เหมือนว่าช่วงเวลาที่นิ่งเงียบกันไปนะคะ ทำให้เขาได้รับความเจ็บปวดเกิดขึ้นนะคะ เขาได้รู้หัวใจตัวเองตอนที่เงียบกับคุณไปนะคะ คือเหมือนว่าได้เข้าใจความรู้สึกของคุณนะคะ ในบางส่วนนะคะ ที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีการนิ่งเงียบกันในช่วงเวลาที่คุณหันหลังให้เขาไปนะคะ เหมือนคุณได้ไปโฟกัสที่ตัวของคุณเองแล้วนะคะ พอคุณได้ไปโฟกัสที่ตัวของคุณเอง คุณอาจจะไม่ได้พูดคุยกับเขานะคะ กับการที่คุณเฉยชาหรือว่าเย็นชาใส่เขา ทำให้เขาเข้าใจความรู้สึกของคุณนะคะ ทำให้เกิดความรู้สึกตื่นรู้ได้นะในบางท่าน คุณและเขานะคะอาจจะเจอกันนะคะในงานเลี้ยงสังสรรค์ได้นะงานคอนเสิร์ตได้งานดนตรีได้หรือว่าตามผับตามบาร์ได้นะคะ มีการ ร้องเพลงเกิดขึ้น สถานที่มีการร้องเพลงเกิดขึ้นนะคะมีความบันเทิงเกิดขึ้นงานฉลองเกิดขึ้นนะคะที่คุณจะได้เจอกับเขา ที่คุณจะได้เจอกับเขาอีกครั้งนะเขาอยากจะมาง้อขอคืนดีกับคุณนะคะมามอบถ้วยมามอบความรักให้กับคุณนะคะ กงล้อแห่งโชคชะตานะคะกำลังจะมีการหมุนไปแล้วนะคะจะมีการเปลี่ยนไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้จะนำพาเขาคนนี้นะ ผู้เป็นแปดไม้นะคะมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาคนนี้นะมีความสูงนะคะ เป็นคนสูง แล้วก็ หน้าตาดีนะคะเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วนะคะแล้วเขาก็จะมาติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ แปดไม้นะคะใบที่3แล้วนะคะ Six of Wands The Lover นะคะ The Fool King of Swords นะคะ พลังงานของเขานะคะ The Fool นะคะเหมือนว่า เขาเป็นคนที่รักอิสระนะคะชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวเหมือนตอนนี้ ความรู้สึกของเขานะเหมือนจะเป็นอิสระแล้วนะคะคือกำลังจะปล่อยตัวเองเป็นอิสระนะคะจากความกลัวต่างๆนะคะคุณเปรียบเสมือนกระต่ายน้อยตัวนี้นะคะ ที่เขาอยากจะ เข้ามาหาคุณ ที่เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคุณนะคะมีการอยากจะ เริ่มต้น บางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ King of Swords นะคะเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้เจ้าของกิจการได้เป็นคนฉลาดนะคะนกคู่เป็นสัญลักษณ์ของความฉลาดความตื่นรู้นะคะเขาตอนนี้อาจจะรู้ใจตัวเองนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขากำลังแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ มองด้วยความ รู้สึกว่า คุณเป็น The Lover ของเขานะคุณเป็นที่รักของเขานะคะเป็นคนที่ มีหัวใจดวงเดียวกันนะคะมี ครึ่งต่อครึ่งมาเจอกันกลายเป็นหัวใจหนึ่งดวงนะคะเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาตามหานะคะ The Lover คุณทั้งคู่เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ รูปร่างหน้าตาดีบุคลิกดีหรือว่าคารมดีนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะคะอยู่เหนือผู้คนนะคะเป็นคนที่มีบุญมีบารมีเป็นจ่าฝูงได้เป็นหัวหน้างานถ้าไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจก็เป็นหัวหน้างานนะคะ เป็นระดับผู้บริหารได้ CEO ได้นะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจหากเขาตั้งใจทำอะไรแล้วหากเขาตั้งใจทำอะไรแล้วเขาจะ หากเขาตั้งใจทำอะไรแล้วเขาจะทั้ง หากเขาตั้งใจทำอะไรแล้วเขาจะตั้งใจทำอย่างเต็มที่นะคะ คุณก็เป็นเป้าหมายหนึ่งนะคะ ที่ เนี่ย8ไม้คุณเป็นเป้าหมายหรือว่าเป็นสิ่งที่เขาปรารถนานะที่จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์นะเหมือนเขาเล็งไว้แล้วนะคะและเขาก็จะเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้แบบรวดเร็วด้วยนะคะ หนึ่งถ้วย King of Pentacles Eight of Swords The Hangman The Chariot นะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่มีความมั่นคงมั่งคั่งนะคะมีฐานะที่ดีนะคะเขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่คุณเป็นหนึ่งเหรียญที่อยู่ในมือของเขานะที่เขายังคงส่องที่เขายังคงมองที่เขายังคงคิดถึงคุณอยู่ ในช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะโดนเหมือนแช่แข็งไว้นะคะ เหมือนเขาได้หยุดนิ่งกับคุณไป แต่ว่าเขาไม่สามารถนำคุณออกจากความคิดความรู้สึกของเขาได้นะคะ เหมือนเนี่ยเขามัดแขนมัดขาตัวเองเอาไว้นะคะ เหมือนว่าเขาไม่สามารถนำคุณออกจากความคิดความรู้สึกของเขาได้ ยังคงคิดถึงเสมอนะคะ เป็นอะไรที่เหมือนเขาแอบรอคอยคุณอยู่ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาได้รู้นะคะว่าหรือว่าอาจจะได้ตื่นรู้แล้วนะคะว่าการที่เขาได้อยู่กับคนเดียวนะคะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นทำให้ มีความเงียบนะคะและได้ฟังเสียงของหัวใจของตัวเองมากขึ้นว่าเขารักคุณนะเขามีหนึ่งถ้วยนี้นะคะที่จะมอบให้กับคุณความรักเอ่อล้นเลยนะคะมีคุณอยู่คนเดียวนะคะในหัวใจของเขานะคะ เหมือนเขาได้มีการ Eight of Swords มีการตัดสินใจนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ว่าเขาจะมีการเดินหน้าในความสัมพันธ์นะคะ The Chariot นะคะคุณและเขาอาจจะมีความต่างกันได้ อาจจะเป็นเชื้อชาติ ศาสนา ขนบธรรมเนียม วัฒนธรรม หรือว่าอายุได้ สีผิวได้นะคะ เขาจะเดินมุ่งหน้ามาหาคุณนะคะ หรือจะพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้ ผู้นำ ต่อสู้เพิ่มเงินเดือนนะคะ หาหนทาง หาหนทาง พักผ่อน รักแท้นะคะ เขาคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่ทำทุกอย่างนะคะเพื่อให้ตัวเอง มีความมั่นคงมั่งคั่งนะคะ เป็นคนที่สู้ชีวิตคนหนึ่งนะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่พูดต่อที่สาธารณะได้นะคะ มีความเป็นผู้นำ อาจจะเป็น นักร้องพิธีกรได้นะคะ หรือว่าเป็นไลฟ์โค้ชได้นะคะ เขาคนนี้อาจจะชอบท่องเที่ยวนะคะตามแหล่งธรรมชาติชอบกางเต็นท์นะคะดูดาวนะคะเป็นคนที่รักธรรมชาตินะเป็นคนที่ชอบอยู่กับธรรมชาตินะคะ เขาเชื่อว่าคุณเป็นรักแท้ของเขานะคะหรือว่าเขาอยากจะเข้ามาเป็นรักแท้ของคุณนะเป็นรักที่ไม่มีเงื่อนไขนะเหมือนแม่รักลูกนะคะเขากำลังคิดหาวิธีหรือว่าหาหนทางนะคะในการเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ยิ้มสู้ คนล่าฝัน ทะเลสีดำ เขาคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่เป่าแซกโซโฟนได้นะคะเป็นคนที่มีความสุนทรีในตัวนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็น The Sun นะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียงได้หรือว่าเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นเป็นคนที่มีความตั้งใจเป็นคนเหมือนมีความฝัน เป็นคนที่มีความฝันและสามารถทำตามความฝันของตัวเองได้นะคะ มีความรู้สึกว่าเหมือนเขา ได้ มีเป้าหมายบางอย่างแล้วก็ทำเป้าหมายตรงนั้นได้ประสบความสำเร็จอาจจะมีการแข่งขันบางสิ่งบางอย่างและได้รับชัยชนะมาเขาเรียกว่าคนล่าฝันนะคะคือทำตามสิ่งที่ตัวเองปรารถนาทำตามหัวใจเรียกร้องและได้รับความสำเร็จนะคะ ทะเลสีดำเขารู้สึกว่า ตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากนะคะอยากจะเจอหน้าคุณอยากจะพบหน้าคุณนะคะอยากจะมาเคลียร์ปัญหากับคุณนะคะเป็นความรู้สึกที่ คิดถึงโหยหาอยากเจออยากพบอยากจะเคลียร์ปัญหานะคะ ความฝัน เก็บซ่อนความรู้สึก ผัดวันประกันพรุ่ง คุณและเขานะคะอาจจะมีการฝันถึงกันหรือว่าเป็น soul connect กันได้นะคะมีการฝันถึงกันรู้สึกถึงกันคิดถึงกันนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเก็บซ่อนความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไว้ไม่ได้เปิดเผยให้คุณได้รู้ แล้วก็มีการผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ เหมือนเขาไม่กล้านะคะ แต่ในช่วงเวลานี้นะคะ เหมือนว่าเขาจะมีการตื่นรู้แล้วนะคะ ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์แบบรวดเร็วนะคะ มาดูไพ่มีเธอนะคะ อยากจะบอกอะไร ความหวัง รักแรกพบ ไม่เป็นดั่งใจ ขอสัก5ใบนะ กระทันหัน หลักแหลม เขานะรู้สึกว่าเขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกเจอเลยนะคะ รักแรกพบนะคะ เจอกันครั้งแรกเขาก็รู้สึกผูกพันกับคุณนะคะ มีความรักความรู้สึกดีให้กับคุณ ก่อนหน้านี้ที่มีการหยุดนิ่งความสัมพันธ์กันไปนะ เขาอาจจะมีการคาดหวังกับความรู้สึกของเขานะคะ อาจจะคิดว่าคุณจะมาง้อเขาก็ได้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่เป็นอย่างที่เขาคิดไว้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดนะคะ มีไหวพริบนะคะ หากเหมือนคุณอาจจะเป็นเหมือน ถ้าเกิดว่าเล่นหมากรุกนะคะ เหมือนคุณก็อ่านเกมเขาออกนะคะ คุณเป็นคนที่มีความหลักแหลมนะ มีความฉลาดในตัวของคุณนะคะในช่วงเวลานี้นะคะ เขาก็มีความหวังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เหมือนเขาพร้อมนะคะที่จะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์นะคะ เขาพร้อมที่จะเข้ามาแบบกระทันหันแล้วนะคะ ตามหัวข้อของเรานะคะ เขาจะเป็นความรักนะคะที่จะเข้ามาแบบกระทันหันนะคะ มาทำให้คุณได้มีความรักใหม่ๆเกิดขึ้นในไม่ช้านี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สำหรับนี้สวัสดีค่ะ